ใบเตยออกจากเรือนจำงดให้สัมภาษณ์สื่อ ญาตินำเบนซ์ขาวป้ายแดงมารับตัวกลับบ้านทันที สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมาใบเตยสุธีวรรณออกจากทัณฑสถานหญิงกลาง หลังศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้า ล้านบาท พร้อมเงื่อนไขติดกำไล อี เอ็ม ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ และต้องมารายงานตัวทุก สามสิบ วัน โดยทางครอบครัวนำเบนซ์ขาวป้ายแดงมารอรับ ซึ่งเจ้าตัวอยู่ในชุดสีชมพูสวมหน้าหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้านั่งอยู่ในรถ งดให้สัมภาษณ์สื่อก่อนที่รถคันดังกล่าวจะค่อยๆขับออกไป ทั้งนี้ใบเตยและดีเจแมนถูกคุมตัวเข้าสู่เรือนจำตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม หกหก จากคดีแชร์ ฟอเร็กซ์ สาม ดี ในความผิด สาม ข้อหาในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ